สวัสดีครับ พบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวเต็มรูปแบบนั่งขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวน 22 ก็ขึ้นจากสถานีอุบลราชธานีปลายทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แต่ผมก็จะไปลงที่สถานีศรีสะเกษนะฮะ ก็อัตราค่าโดยสาร 50 บาทนะครับ ก็ถ้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับ ถ้าในคลิปบางส่วนที่ผม รีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดพระอาสันไหวก็ต้องกราบขออภัยนะ เดี๋ยวก็รอขับรถเข้าจอดสถานีอุบลภายในชานชาลาทางที่ 1 นะครับ มาแล้วนะครับขบวน 21 นะครับ ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลนะครับ วันนั้นที่ผมมารีวิวขบวน 21 อ่ะจากกรุงเทพอภิวัฒน์ลงแค่สุรินทร์นะครับ เดี๋ยวก็จะให้ลิงก์ ไอคอนมุมขวาด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนั่งขบวน 22 ไปยังศรีสะเกษนะครับ อัตราค่าโดยสารนะครับ อัตราพิเศษ 50 บาทนะฮะ ก็มาลองนั่งรถค่าโดยสาร อัตราพิเศษ รถด่วนดิสลางของสายอีสานบ้างนะครับ ผมเคยรีวิวของสายเหนือนะ อย่างขบวน 7 ขบวน 8นะ
ตู้สารอยู่ชิดชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับผมที่สามชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับโปรดระมัดระวังการจากรถที่เราเข้าสู่ในขบวนรับทราบชานชาลาทางที่หนึ่งครับ
โอ้โหหวีด ทั้งหวีดบากับหวีดหนักนะ
อยู่ชิดชานชาลาทางที่หนึ่งมากเกินไปนะครับผม จากรถที่เราเข้าสู่ขบวนรับทราบในชานชาลาทางที่หนึ่งครับ
เดี๋ยวผมนั่งคันที่ 3 นะ คันท้ายนะครับ แต่ขาขึ้น21ก็เป็นคันนำนะฮะ2525วันนั้นที่ผมรีวิวขบวน40ก็เจอนะฮะ ตกใจเสียงหวีดนะ <laughs> เดี๋ยวรถเขาก็จะไปทำการ เช็คสภาพก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำขบวน 22 นะฮะ นี่นะ ผมจะนั่งคันที่ 3 นะ เดี๋ยวรอให้รถเขา ไป ทำความสะอาด แล้วก็ตรวจสภาพก่อนนะครับ
2 2 ต้นทางจากสถานีอุบลราชธานี ปลายทาง
เดี๋ยวรถขบวนดิสลางขบวน 22 ก็จะมาตั้งขบวนที่ชานชาลาทางที่ 1 นะฮะ ตอนนี้ก็อุบลนะครับฝนตกนะฮะ อันนี้เสียงหวีดรถดีสลาง RHN นะครับก็เดี๋ยวจะเตรียมทำขบวน 422 ตามหลังนะครับ จากอุบลไปยังลำชีนะแต่ขบวน 22 เนี่ย ก็เดินทางไปยังกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับแต่ผมจะลงแค่ สถานีศรีสะเกษนะฮะ
คันที่สามนะครับคันที่สามนะครับ
เดี๋ยวขึ้นรถเลยนะฮะ 20 8 9นี่นะครับ ออกแล้วนะครับก็ออกตรงเวลานะ
เราก็ดังออกเลยนะ ไอ้แม่เที่ยว ไปโรงเรียนผมมาสอบจากมาโรงเรียน ไปโรงเรียน ผมบอกกับมากรุงเทพนี่ไม่ได้เขียนไงอยู่ บอกแม่ตัวมาหาอยู่
Les valises et on va
ออกได้
Léa, c'est toi qui, quand on était sur le quai, tu avais les billets en main?
J'avais les billets en main.
Et tu les as donnés à maman dans le train?
Je crois, oui. Je suis quasiment sûre. Dans le train? Non, en fait, non, dans le train, j'avais des tickets et pendant qu'on poussait les valises, il y a un moment où je les ai passés pour mettre la mienne.
เป็นยังไงเนี่ย
On va chercher.
ไอเดือดเนอะหอดปานที่ไอเดือด ไอเดือดไหม บอสหอดปานที่ไอเดือด เดี๋ยวเราขึ้นมาแล้วจะให้เราตอมเอา
Est-ce que tu es certain de ne pas être assis sur des billets?
สวน หลวงพี่ไม่อยู่กองไก่กอง
T'en as pas dans, t'as jamais eu de billet dans la main, dans la poche?
ไหน
Toi, tu les as jamais
ไก่มาให้น้ำตัวนึง
Je sais que j'ai cru que le mec m'a demandé les billets, je me suis dit, de toute façon, je les ai pas les billets. Ah, ils sont là. Ils sont là.
เป็นยังหรอกก็จะวาง
C'est les non.
กองเด้อ
Là.
Qu'est-ce qu'ils font là?
Je sais pas, on a dû les trouver, maman a
Bon, on fait attention maintenant.
Je vous donne une boîte de chaque pour manger.
นี่เราก็จะวาง
Maman, on aurait dû prendre tous les mêmes parce que si vous n'aimez pas l'omelette.
Et poulet,
Eh ben,
On
je vous donne un poulet. Déjà, vous partagez ça.
บอก
ใครสมัครผู้ใหญ่บ้าน กูเห็นมันสมัครทุกปีกูไม่เห็นมันได้สักที อืม จริงๆถ้าไอ้เปียกไปมันก็ดีมันก็ได้เงินไง ระดับนายพลน่ะ อืม ไม่ได้ถามไง อืม ก็มึงบอกว่า ก็มึงบอกว่ารถขนแต่หมา อืม
อ๋อ
Pendant une demi-heure, ils sont là.
บอก อืม
Que
มึงก็ขนแต่หมา
tu vas sur les plateformes une demi-heure, c'est
อืมยี่อึง อืมกูก็ไม่ได้ถามเลยเนาะเพราะว่ามีแต่คนโทรมาของานกับกูไง
Ça fait 10, je suis un problème.
ไหน ของใคร เขาขายตู้ เปียก็จะได้นัดกันถูกไงออกกี่ทุ่มออกกี่โมงกี่ยาม กะไปถูก อืม อืม ตีหนึ่งก็ทั้งออกตีหนึ่งแล้ว อืม อะไรดี ดีใจอะไรดีใจอะไรรอดแล้วดีใจอะไร
Côté comme
อืม อะไรนะ แล้วกำลังจะโอนไปให้อยู่ก็คิดอยู่ อืม โอนไปแล้วมันก็ไปนวดสเปกสปะ อืม โนแล้วมึงเอามึงกูเพิ่งรู้นะนี่ว่าทำไมมึงชอบไปมึงอยากไปแต่สารคามอะกูเพิ่งรู้ความจริงนะ กูเห็นมึงชอบบอกกูว่ามึงจะไปสารคาม อืม เนาะ
Pas mal de
อืม เออนักศึกษามึงแล้วก็เลยอยากไปสารคาม มึงโกหกอะไรกูไม่ได้หรอกกูไล่ทันหมด
L'organisation.
อืม อืม กูเลยว่ากูบอกให้มึงไปดูรถไอ้เปียมึงก็ไม่สนใจก็มึงไปดูสภาพ มึงเข้าใจไหมกูไม่ได้ไปค้นพวกทัวร์สเปกสปะที่ไหน กูเป็นคนระดับ กูไประดับนายพลไหมถ้าก่อนก็กูกับก่อนกูจะไปดูกูต้องยกเลิกรถไอ้พาย เขาจะได้หางานใหม่ อืม อืม อืม
C'est quel roi
นายพลมาถึงพรุ่งนี้เช้า 25เออ6 โมงเช้า พอรับ6 โมงเช้าเสร็จก็ไปนู่นเลยก็ไปพัทยาเลย
Non, des fois, je
พอไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวสวนนงนุชเที่ยวอะไรเสร็จ ก็ยิงเข้ากรุงเทพเลย
Période de
ไปนอนกรุงเทพ
mai,
แล้วเขาจะมีโปรแกรมของเขาวันไหนอะไรวันไหนเราไม่รู้แต่ต้องอยู่กับแกจนถึงวันที่28วันที่28วันที่28ต้องไปส่งแกที่อารันคืนอ่ะ
pour les deux.
Deux par dossier.
อืม25 26 27 28
Siam,
อืม28ศุกร์แกกลับอ่ะ วันที่9แกมีประชุม
Histoires habituelles de dynastie, de succession, je sais pas vraiment la
มึงละเมอป่ะนี่มึงละเมอป่ะนี่
Voilà.
บอกให้คิดช่วยตั้งหลายวันแล้วก็แต่เป็นล็อก แล้วเมื่อคืนเมื่อวานก็หายเงียบ จะคุยอะไรด้วยก็ไม่ได้ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวสักอย่าง เงียบก็เงียบไปกูก็วางแผนของกูไปวางแผนงานการของกูไปเงียบก็เงียบไป อืม มึงเข้าใจไหมว่า25 26 27 28 4 วัน ดีกว่าไอ้เปียกมันไปวิ่ง รับคนไปส่งตามบ้านก็มันเหนื่อย อืม แล้วมึงคิดไง มึงอยู่สตูไหมตอนนี้เนี่ย ไม่รู้มึงอยู่สตูไหมตอนนี้มึงขับรถไปหามันที่บ้านไป
Régime de Sihanouk. Sihanouk est un roi pas trop autoritaire, légèrement corrompu.
อืม
C'est quand même une bonne époque.
มึงอยู่แถวนี้บอก ขับไปดูรถมัน
D'être non aligné entre les Américains et les Russes.
มึงจะล็อกทั้งวันไม่เห็นโทรว่าไง โอ้ ไปไหนกูก็ไม่รู้ไปทั้งวัน อืม ไลน์ก็ไม่มีส่งมาบอก อืม ไปเรื่อยเปื่อย อืมกูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกูจะออกจากสุรินทร์กี่โมงกี่ยาม
ก็ก่อนหน้านั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจตั๋วนะฮะ
กูอยู่มุมไหนเนาะที่นี่
Bah oui,
ถ้าไปรถไอ้เปียกก็ดีเนาะ ไปพร้อมกันมาพร้อมกันเพราะมันได้28ต้องมาคืนไง เมื่อก่อนจะมาขึ้นรถไฟเองก็ไปอ้อนวอนหมอแล้วนะนอนสักงีบสองงีบแล้วกูก็ลุกกันมากันตีหนึ่งกันอย่างเงี้ย
Parce que jusqu'en 93, la guérilla
อืม ยังเหาะ
royaliste
มากันได้อย่างเงี้ย
contre le régime.
แต่งตัวแต่งอะไรอาบน้ำสดชื่นมาถึงคือไม่ต้องอาบน้ำแล้วไง
10 ans, il reste un régime assez
มาถึงก็ รับแกแล้วก็พากันลงพัทยามึงคิดออกไหมเนี่ย
Hun Sen, le nom est
คืออาบน้ำตีหนึ่งให้เสร็จเลยอ่ะ
Et il y a un accord de réconciliation en 93, et finalement, c'était
กูเลยบอกให้บอส กูต้องอาบแล้วจะบีบผมอีก
Et en fait,
จะรีดผมอีก
les principes Hun Sen
เออจะได้ บอกอ่ะถ้ามึงว่ารถโอเคงั้นกูโทรไปดักมันก่อนว่าเดี๋ยวจะให้หนูเข้าไปคุยธุระด้วย
Voilà.
มึงเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยไปกูจะโทรไปดัก
Ça, c'est l'histoire du Cambodge.
เออมึงโทรหามันก่อนแล้ว
Laos, c'est plus simple.
ในพลเขาเป็นคนจ่ายเงินตัวไม่ใช่กูที่ไหน กูอยากให้มันได้ทิปวันในพลให้ทิปเยอะ วันละ1,800เดี๋ยวกูโทรไปคุยกับมันก็ได้แต่มึงเนี่ยโฉบไปดูรถมันก่อนเผื่อมันยังไม่ได้ล้างรถ
สถานี กันทรารมนะฮะ ครับสถานีรถไฟกันทรารมก็เป็นสถานีรถไฟประจำอำเภอนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งสถานีรถไฟกันทรารมเนี่ยก็จะมี ไก่ย่างนะครับขายบนรถไฟนะครับซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่ออีกที่นะครับ ก็เป็นไก่ย่างไม้ไผ่หวานนะครับถ้าห้วยทับทันใช่ไหมครับก็ต้องเป็นไก่ย่างไม้มะดันนะฮะ กันทรารมนะครับ ออกแล้วนะครับ
ไอ้หนึ่งโทรหายัง รถเราโอเคไหมกูจะได้ไม่เอาคันอื่นกูอยากให้มึงได้ติ๊บ รถมีแต่ผู้หญิงในพลคนเดียวเป็นผู้ชาย ฮะ
สถานีต่อไปข้างหน้าก็ศรีสะเกษนะฮะ
เอา ติดงานอะไร ติดงานอะไร ติดงานใคร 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 โอ้ยกูจะพาไปรับอารันไปกันในพลนะนี่นะไปกันในพลนี่นะ กูอยากให้มึงได้ทิป อ๋อมึงวิ่งกับใครเนี่ยแม่มึงที่พาไอ้จุ้ยไปทำอะไร อ๋อบอกผู้ใหญ่บ้าน บอกหมู่ไหนล่ะ อืมมึงติดกี่วันติดงานกี่วัน วิ่งอยู่ไหน วิ่งอยู่ไหน อ๋อ ครับ ใครก็ไม่อยากให้เพื่อนได้เงินเนาะถูกไหม แต่ต้องแยกกันได้ค่ารถกับค่าทิปใครจะเป็นคนได้เลย
หรือว่าบ่อยากให้
อืม
ผมบ่ขี้กันที่ว่าซั่น
ใครจะเป็นคนได้ อืม แล้วมึงจะขับเองเหรอ มึงขับเป็นบ่รถตู้ อืม อืมแล้วกูแต่ก็แรกแซวมันมึงให้หนึ่งขับไหม เออ แต่ แต่ไปกันไอ้คนมันก็น่าสงสารกูนะเขาขี้หวงเขาหวงกูเขาเคยบอกกูแล้วว่าเขาไม่ให้กูเอาผัวใหม่เขาให้กูอยู่คนเดียว อืม เอาก็โควิดเขาก็ตอนช่วงโควิดเขาไม่มีงานเขาก็ส่งตลอดนี้
เดี๋ยวก็ลงแล้วนะฮะ ลงสถานีศรีสะเกษนะ โทษนะครับ อ้าว ผู้โดยสารก็ขึ้นลงนะครับ ก็เยอะอยู่นะฮะ ออกแล้วนะฮะ โอ้ผู้โดยสาร ลงสองท่านนะครับ กี้จอดเพิ่มตะกี้จอดเล็กน้อยนะฮะผู้โดยสารเพิ่งลงแล้วครับ ครับก็ถ้าในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่องถ้ามีข้อมูลผิดพลาดพระอักษรไหวก็ต้องกราบขออภัยนะฮะ ครับเดี๋ยวผมขออธิบายคลิปสิ้นสุดแค่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะครับ